รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคกับผมจักรพันธ์จักรพลครับ รายการรอบภูมิภาควันนี้เราพาผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมครับ ซึ่งที่แห่งนี้นั้นได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการทอผ้าไหม และที่สำคัญครับ ที่อำเภอนาหว้าแห่งนี้นั้น ได้มีศูนย์ศิลปาชีพที่จัดตั้งเป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี เรื่องราวทั้งหมดจะน่าสนใจแค่ไหนติดตามได้ในรายการรอบภูมิภาควันนี้ครับ
คือนาว่าเนี่ยมันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเยอะนะครับ ตั้งแต่การ ทอด้วยไหม ทอด้วยฝ้าย การย้อมสีธรรมชาตินะครับ เขามีเทคนิคที่ไม่เหมือนที่อื่นเลย คือการทอผ้าไหมสองกระสวย ซึ่งทำให้ผ้าไหมนิ่มนะครับ มี texture ที่สวยงาม มี touching ที่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะครับ แล้วก็แต่เดิมเนี่ยเขาก็ขายดี แต่เนี่ยเราเข้ามาเพื่อทำให้เขาขายดียิ่งขึ้น แล้วก็นำผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย ไปสู่ตลาดที่กว้างขึ้นครับ
ในของนาว่าเนี่ย ผมคิดว่ามันเขามีลวดลายที่สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ของผ้าผ้าของนครพนมมียกมุกยกอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าน่าจะ สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็ เป็นที่ยอมรับและทำจะทำให้ให้ให้ที่ให้เป็นที่ยอมรับมากกว่า ให้ดีให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปครับก็ทางกรมการชุมชนก็จะ สนองพระดำริและก็ดำเนินการโครงการนี้ให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านสุรพลแก้วอินทินะครับซึ่งท่านเป็นพัฒนาการจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาได้รู้จักกับนาหว้าโมเดลให้มากขึ้นครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ท่านครับนาหว้าโมเดลนี่คืออะไรครับท่าน
นาหว้าโมเดลนี่คือกระบวนการโมเดลในการพัฒนา
ครับ
ตัวทอผ้าตัวผลิตภัณฑ์ผ้านะครับคือเดิมทีเนี่ยพี่น้องประชาชนเราเนี่ยทอผ้า ตั้งแต่แรกบรรพบุรุษพี่น้องพ่อแม่เราทอผ้าเพื่อใช้กัน
ครับ
ครับเมื่อมีมูลที่ศิลปาชีพก็ทอผ้าเพื่อขาย นะครับแต่ว่าทอเพื่อขายเนี่ยเราทอตามแบบที่เราเคยทำมา เราเก่งแบบไหนลายไหนเราถนัดสีไหนเราชอบสีไหนเราก็ทอสีนั้น แล้วคนก็มาซื้อตามที่ที่ที่เราทอ นะครับมันก็มีคนทั้งชอบและไม่ชอบ
ครับ
แต่ว่านาหว้าโมเดลเนี่ยก็คือการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคนิคความทันสมัยใช้หลักวิชาการใช้ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
มาพัฒนาในเรื่องของออกแบบลวดลาย เรื่องขนาดของผ้าจากเดิมที่ผ้าเขาทอกันแค่ฟิล์มเล็กอ่ะเจ็ดสิบเมตรหกสิบเมตรมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็มาขยายเป็นฟิล์มหนึ่งเมตรเมตรห้าสิบ นะครับลวดลาย เคยทอลายใหญ่ก็เอามาลงให้เล็กบ้าง หรือเคยเล็กก็ขยายให้ใหญ่บ้างแต่ที่สำคัญก็คือสี สีนี้เน้นสีธรรมชาตินะครับและการออกแบบซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญที่โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญล้วนแต่เป็นนักออกแบบนักดีไซน์ระดับสากลระดับทั่วโลก นะครับเป็นนักดีไซน์ที่ส่งส่งผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังๆที่ไปฝรั่งเศสไปแฟชั่นต่างๆเขามาช่วยเรา มาช่วยในการออกแบบ ให้เป็นไปตามความต้องการของตลาดโลกไม่ใช่ตลาดเฉพาะบ้านเราเดิมทีที่เราชอบแบบไหนเราก็ทำแต่ตอนนี้เราทำแล้วเพื่อที่จะให้ขายได้ไปทั่วโลกครับ
ครับ อ๋อเท่ากับว่าเข้ามาเพื่อที่จะส่งเสริมทั้งของรูปแบบทั้งเรื่องสี
รูปแบบ ใช่ครับ
รวมถึงเรื่องการตลาดด้วยไหม
เรื่องการตลาดด้วยแม้กระทั่งเรื่องของบรรจุภัณฑ์
ครับ
บรรจุภัณฑ์ที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ความมีเรื่องราวความน่าสนใจนะครับทุกอย่าง แล้วเมื่อนาหว้าโมเดลทำทำได้จนถึงขั้นสุดท้ายนี่นะครับ
ครับ
คนทั่วโลกจะจะรู้ว่าของนครพนมนาว่าเราเนี่ยมีของดี นะครับของดีแล้วก็เป้าหมายของนาหว้าโมเดลเนี่ยก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้พี่น้องเรา ต้นทุนเท่าเดิมนะแต่ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยสามเท่า
ครับ
นั่นก็คือหมายถึงว่าคุณทอผ้าแต่เดิมทีคุณทอผ้าขายได้เม็ดละ เม็ดผ้าไหมเม็ดละพัน
ครับ
ต่อไปเขาจะออกแบบดีไซน์ที่มันน่าสนใจมันขายได้ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน
อืมอัพขึ้นมาอีกเลย
นะครับ อัพอัพราคาขึ้นมานะครับเห็นไหมผ้าสุรินทร์ผ้าอะไรต่างๆที่เขาขายได้ผืนละแสน
ครับ
เกิดจากการใช้ องค์ความรู้นวัตกรรม หลักวิชาการในการต่อยอดหลักวิชาการในการออกแบบดีไซน์ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของตลาดโลก
ครับ
นะครับ
อืมครับ อ่าถ้าพูดถึงเรื่องของนาว่าเนี่ยครับความโดดเด่นของผ้าที่นาว่าเนี่ยครับเป็นยังไงครับท่าน
นาว่าเราเป็นผ้าไหมที่มีชื่อนะครับ โดยเฉพาะในการประกวดผ้าไหมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับเรากวาดแชมป์มานะครับได้หลายหลายร้อยรางวัลนะกว่าสามร้อยรางวัล
ครับ
นะครับได้แชมป์ระดับภาคอีสานและแชมป์โลกเราก็เคยได้ ฉะนั้นในเรื่องของนาว่าเนี่ยเนื่องจากว่าสมาชิกศิลปาชีพเริ่มแรกเนี่ยเราเกิดที่นาว่า เขาจะมีฝีมือในการทอนะครับฝีมือในการทอในการประกวด แต่ว่าฝีมือที่ทอเนี่ยก็คือภูมิปัญญาเดิมๆตลอด
ครับ
แต่ถ้าจะก้าวไปสู่การต่อยอดสู่ความเป็นสากลเนี่ย ถ้าเข้ามานาว่าโมเดลเนี่ยมันจะสู่ความเป็นสากลเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการพัฒนาต่อเนื่องไป
อืม ครับ
นะครับ
ก็จะเห็นความสากลมากขึ้นทั้งลวดลายทั้งสีบรรจุภัณฑ์ต่างๆ
ใช่ สี ใช่ครับ โดยเฉพาะสีทุกวันนี้เนี่ยสีที่เป็นความต้องการของของทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ครับ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเนี่ยท่านให้ทีมนักวิจัย ทีมวิชาการเขาทำการวิจัยว่าคนทั่วโลกเนี่ย สีนี้เนี่ยคนร้อยคนเนี่ยเห็นปุ๊บชอบเก้าสิบเก้าคนร้อยคนเลยคือสีอะไร นะครับถ้าสีบ้านเราเนี่ยอย่างสีผมใส่เนี่ยคนร้อยคนอาจจะชอบแค่ ไม่ถึงห้าสิบคน
ครับ
มันจะมีคนไม่ชอบบ้างมันก็ ขายได้น้อยลงแต่ถ้าเราทอ สีที่คนทั้งร้อยเห็นแล้วสวยหมดเลยชอบเลยเนี่ยตามคอลเลกชันที่เขาวิจัยมาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า trend book ที่พระองค์หญิงทำมาเนี่ย นะครับก็จะทำให้การทอผ้าของเราเนี่ยไม่พอขายแน่นอนเพราะว่าความต้องการของตลาดมันมีมากขึ้นนะครับมีมากขึ้นแล้วก็จะทำให้พี่น้องเราเนี่ยมีมีมีความสุข
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้มีการอนุรักษ์สืบทอด
ครับ
เพราะเราจะเอาคนรุ่นใหม่เอาลูกน้องเอาน้องๆเยาวชนของเราลูกๆหลานๆเยาวชนเราเข้ามาซึมซับแล้วก็ เขามีหัวสมัยใหม่อยู่แล้วทั้งในเรื่องของการดีไซน์
ครับ
ทั้งในเรื่องของการขายทั้งทางออนไลน์นะครับจะเอาคนรุ่นใหม่เข้ามานะครับ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของนาหว้าโมเดลเลย
ใช่ครับนาหว้าโมเดลคือคือการพัฒนาการทอผ้าเพื่อสู่ความยั่งยืน
ครับ
ในอนาคตแต่เดิมทีเราทอผ้าเนี่ยเราเราเราทอเพื่ออยู่รอดแค่นั้นเอง
ครับ
ทอผ้าเข้ามา ปีหนึ่งได้ไม่กี่ผืนอ่ะขายได้ไม่กี่ผืนเราก็แค่อยู่รอดแค่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวเล็กๆน้อยๆ
ครับ
แต่ต่อไปเนี่ยคนที่ทอผ้าจะเป็นคนรวย
ครับ
เพราะผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีมูลค่าสูงแล้วก็สั่งจองกัน นะครับเราจะเราจะเอาถึงขนาดว่าต้องสั่งจองกันข้ามปีกันไปเลย นะครับก็เป็นการกระบวนการการพัฒนาที่ก้าวกระโดด
ครับ
นะครับซึ่งพระองค์หญิงท่านจะมาสืบสานรักษาและก็ต่อยอดต่อไปครับ
อืมครับแล้วเสียงตอบรับจากอ่าชาวบ้านที่นี่ในเรื่องของการได้มาอ่าได้รับความรู้ใหม่ๆเป็นยังไงบ้างครับ
ชาวบ้านตื่นเต้นครับชาวบ้านดีใจมากเลยนะครับเพราะชาวบ้านจริงๆแล้วเนี่ยเขา เขาก็ทอผ้าทอผ้ามาแบบดั้งเดิมเขาก็ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมแต่เขาไม่รู้หรอกว่าทอแบบไหนที่จะถูกใจคน นะครับแต่ว่าเมื่อได้เทคนิคแม้แต่วิธีการย้อมเนี่ยย้อมสีธรรมชาตินี่นะครับ พืชบางชนิดที่เราเราย้อมอยู่เนี่ย มันหายาก
ครับ
ต้นทุนแพง แต่พอเข้าสู่นาว่าโมเดลทีมผู้เชี่ยวชาญเขามีความรู้จักหลายๆที่เขาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้เพราะมันหายากแพง ก็เอาพืชชนิดที่มันให้สีเหมือนกันที่มันมีเยอะแยะไปหมดเลยใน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 พื้นที่เราเนี่ย
ครับ
เอามาทอแทน
ครับ
นะครับเอามาย้อมแทน ซึ่งหลายๆตัวเราที่บางครั้งเราไม่รู้
ครับ
อย่างเช่นลูกมะพร้าวเนี่ยใช้ได้ทั้งเปลือกมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวแก่นะให้สีคนละอย่างกันนะ
ครับ
เปลือกมะพร้าวแก่ให้สีน้ำตาลเปลือกมะพร้าวอ่อนเนี่ยเอามาย้อมผ้าที่เรากินมะพร้าวกันทิ้งทิ้งทิ้งนี่เนี่ย เราเอามาสร้างมูลค่าเพิ่มมาย้อมผ้าได้ดีนะครับเนี่ยจากการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมนาว่าโมเดลเนี่ยเราจะรู้ว่า อันไหนที่ของเรามีอยู่ในชุมชนเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ก็แทบจะไม่มีต้นทุนเลยแล้วก็เอามาสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็มี
เพราะว่าอาจารย์เขาวิจัยมาแล้ว
ซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ใช่เวิร์กช็อปนะครับผู้เชี่ยวชาญที่มาเนี่ยระดับด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยนะครับผู้เชี่ยวชาญออกแบบแบรนด์ดังๆที่ส่งผลิตภัณฑ์ไปขายยุโรปขายฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยครับ
จากผู้เชี่ยวชาญต่าง
ก็ทั้งผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของหม่อนไหมด้วย
ๆครับ
นะครับในเรื่องของการเลี้ยงหม่อนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมการสาวไหมก็มานะครับเราจะพัฒนาตั้งแต่ต้นทางก็คือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ครับ
กลางทางก็คือการทอ เพื่อที่จะพัฒนาตัวรูปแบบตัวผลิตภัณฑ์ ปลายทางก็คือด้านการตลาด
ครับ
ด้านการตลาดกระทั่งในเรื่องของการตลาดออนไลน์ออฟไลน์การตลาดต่างประเทศ
ครับ
การออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่า พี่น้องชาวนาว่าเนี่ย นาว่าโมเดลจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาผ้าไทยเป็นมิติใหม่เพื่อที่จะยกระดับรายได้ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ครับซึ่งในการประชาสัมพันธ์นี่ก็มีทางด้านของกรมประชาสัมพันธ์เข้ามาช่วยสนับสนุนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยต้องขอบคุณท่านอธิบดี กรมประชาสัมพันธ์นะครับท่านพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับแล้วก็ท่าน จัดกิจกรรมดีๆนะครับท่านเน้นว่าศิลปาชีพ ห้าสิบปีศิลปาชีพและเก้าสิบพรรษาของสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์เราจะมาทำโครงการเฉลิมพระเกียรติในการประชาสัมพันธ์เรื่องของศิลปาชีพนะครับเพื่อที่จะให้สาธารณชนรับรู้ว่า สมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพี่น้องราษฎรมากในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ในเรื่องของการทอผ้าและของศิลปาชีพ ในขณะเดียวกันสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาเนี่ยนะครับ ท่านก็ มาสืบสานรักษาต่อยอด แล้วก็มาพัฒนามาชุบชีวิตของพี่น้อง อาที่เป็นศิลปินทอผ้านี่ให้ ให้มีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะสามารถสร้างรายได้มากขึ้น ซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแกนหลัก เป็นเป็นแม่หลักในการที่จะให้เครือข่ายของการประชาสัมพันธ์ของของทั้งประเทศเนี่ย เข้ามา มาทำให้การรับรู้การสื่อสารในเรื่องของศิลปาชีพของผ้าไทยให้ให้ให้มีการรับรู้ และก็จะทำให้พี่น้องเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต้องขอขอบคุณทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ในนามของจังหวัดนครพนมก็ขอบคุณด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของผ้าไทยที่จะได้สู่ระดับเวทีโลกแล้ว
อีกก้าวหนึ่ง ใช่ครับ ผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับ ผ้าไทยใส่ให้สนุกทุกวันทุกวัย
ครับ
ผ้าไทยเมื่อก่อนเราใส่เฉพาะงานสำคัญงานบวชงานแต่งเท่านั้นเองตอนตอนนี้ ใส่ทำงานก็ได้วันเสาร์อาทิตย์ใส่เป็นคอลเลกชันผ้าผ้าเดี๋ยวนี้ผ้าไทยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาใส่ได้นะครับผ้าฝ้ายเนี่ยเขามาตัดเป็นเสื้อออกแบบดีไซน์มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับใส่ได้ทุกวัน
โอ้วันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รู้ทั้งเรื่องของนาว่าโมเดลเรื่องของการพัฒนาผ้าไทยให้สู่เวทีโลกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านพัฒนาการจังหวัดนครพนมเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับท่าน
ครับครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่วงเดือนอุดมเดชาเวชนะครับซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มศิลปาชีพอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผ้านาว่านั่นเองครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับความโดดเด่นของผ้าที่อำเภอนาว่าของเราเนี่ยครับมีความโดดเด่นในยังไงบ้างครับแม่
อ่าคืออย่างนี้นะคะ อำเภอบ้านนาว่าสมัยก่อนนะคะ
ครับ
แต่ปู่ย่าตายายของพวกเรา ที่ทอผ้า เอกลักษณ์ของไทยย้อนะคะ นาว่านี่เป็นไทยย้อ จะเป็นลวดลายเล็กๆนะคะไม่ใหญ่ไม่โตเป็นลวดลายของเฉพาะ ท้องถิ่นบ้านนาว่า
ครับ
แต่ปู่ย่าตายายมาค่ะ
อืมก็แสดงว่ามีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายของคุณแม่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
อืม
สมัยโน้นขอเสริมไปนิดนะคะ
ครับ
สมัยโน้นเนี่ย เราไม่เจริญอยู่ในป่าอยู่ในทุ่งนานะคะ
ครับ
ถ้าเผื่อครอบครัวไหนมีลูกผู้หญิง ยายย่าจะให้ผู้หญิง หัดทอผ้าเพื่อออกครัวเรือนไปก็
ครับ
ใช้ในครัวเรือนแต่ละคน มันไม่มีมีขายอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ
ทอเอง
ก็คือทอเพื่อใช้เองในครัวเรือนก่อน
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา
อืม ครับ
พื้นที่เราย้อมสีก็คือจากต้นคราม
ครับ
ค่ะสีสีกลมนะคะแล้วก็ขาวค่ะ
อืมครับเห็นว่าที่นี่เป็นศูนย์ศิลปาชีพแห่งแรกของประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะอันนี้ขอเล่าไปนิดนึงนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
พระองค์ท่าน ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์คือในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระพันปีหลวงปัจจุบัน
ครับ
พร้อมพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์นะคะ
ครับ
เสด็จมาทอดผ้าพระกฐินต้น ที่นี่นะคะที่บ้านนาว่านะคะ แล้วราษฎร จะให้รับเสด็จหน้าที่ว่าการกิ่งอำเภอนาว่า
ครับ
ค่ะ แล้วก็เตรียมไว้ตัว แม่เองนะคะ ก็อยากใกล้ชิดเพราะเราไม่เคยเห็นพระพักตร์พระองค์ท่าน
ครับ
แต่ท่านมาก็พักอยู่ที่ตัวจังหวัดนะคะไม่ได้มาที่นี่ก็เป็นโอกาสแม่ก็เลยเอาผ้า ผ้าไหมชิ้นหนึ่ง ความกว้างนี่ประมาณสักเจ็ดสิบเซน
ครับแม่
ชิ้นหนึ่ง มาถวายพระองค์ท่านค่ะ พอดี ยกใส่พานก็ยกขึ้น ไอ้สิ่งที่ประทับใจแม่ที่สุด
ครับ
ในชีวิตพระองค์ท่านรับสั่งว่า ทอเองเหรอจ๊ะ สวยมากจ้ะแม่นี่เงยหน้าแต่ก่อนจะก้มหน้าเงยหน้ามองพระพักตร์พระองค์ท่านน้ำตาร่วงเลยนั่นคือจุดแรกที่
ครับ
แม่ถวาย
ครับ
ตอนนี้ก็ต้นเดือนธันวาปีเดียวกันนะคะ มีฮอ มามาบินวนอยู่หน้าที่ว่าการ
ครับ
หรือสถานีตำรวจ ภูธรกิ่งนาว่านะคะแม่ก็มองดูเอ๊ะ ฮอนี่ มันแปลกๆมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนั้นพื้นที่สีแดงแดงเข้าใจนะคะ
อ๋อครับแม่
ก็เลย เสร็จแล้ว ตำรวจก็นั่งขับรถจิ๊บสมัยโน้น
ครับ
มาถามบอกว่า มาถามหาตัวแม่เองว่าอยู่ ตำรวจให้ไปโรงพักแค่นั้นแล้วแม่นี่
โอ้ตอนนั้นเราตกใจไหมครับ
ตกใจค่ะจับอะไรไม่ถูก
ครับ
ช่วงนั้น แม่เป็น พยาบาลทำคลอดอยู่
อ๋อครับแม่
ค่ะปรากฏว่า เห็น สุภาพสตรีและ สุภาพบุรุษ หลายท่านยืนอยู่แล้วก็มี ชาวบ้านเนี่ยห้าคนนั่งก่อนแล้วแม่เป็นคนที่หกก็ไปนั่ง
ครับ
ท่านก็ท่านผู้หญิง ท่านก็บอกว่าท่านผู้หญิงสุปภาดาเกษมสันสมัยโน้นนะคะ ยังเป็นมรวอยู่ยัง
อืม
ยังไม่มียศท่านผู้หญิง
ครับแม่
ก็เลยท่านก็พูดบอกว่า พวกเราคือฉันเป็นคนใช้พระราชินี
อืม
แล้วท่านผู้ชาย พันตำรวจโทวสิทธิ์เดชกุญชรสมัยโน้น
ครับ
ท่านก็บอกว่านั่นคือราชองครักษ์ของในหลวง
อืมครับได้ยินอย่างนั้นแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปลื้มใจค่ะปลื้มที่สุดน้ำตาไหลเลยเพราะว่าเราบ้านนอกนะคะอยู่ในป่า
ครับ
ป่าจริงๆไม่มีถนน จะ
ไม่เป็นแบบทุกวันนี้เลย
ไม่จะไปสกลหรือไปที่ไหนนี่ต้องเดินเท้าสกลนครไปขึ้นรถ
อื ม
ที่บ้านดอนเชียงบานนะคะ
ครับ
ถนนใหญ่
แล้วหลังหลังจากวันนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมครับ
หลังจากนั้นก็ท่านก็บอกว่า พระองค์ท่านคือสมเด็จพระพันปีบอกว่า พูดแบบชาวบ้านบอกว่าสนใจเห็นแล้ว พระองค์นี่ จะอนุรักษ์ ให้สืบสานต่อ
อืม ครับ
ท่านพูด หลังจากนั้นนะคะพอปี สองพันห้าร้อยสิบหก ท่านจะมากัน มาในนามของ กองราชเลขานะคะ
ครับ
แต่ เราจะวางตะแคร่ปุ๊บ ท่านนั่งพวกเราก็ปูเสื่อนั่งแต่นี้แม่ก็นั่งกับท่านแม่เป็นคนเขียนนะคะเขียนด้วย
ครับ
เพราะว่าความจำค่ะ ท่านก็เห็นชาวบ้านเขามาเห็นพวกเรานี้พวกเราทำอะไรกัน เสร็จแล้วเราได้เงินสมัยเงิน ข้าว กระบุงหนึ่ง
อื
สี่บาทเองอะ
มโอ้สี่บาท
สี่บาทค่ะ
ทีนี้อยากให้แม่เล่าถึงกระบวนการในการทอผ้าของคุณแม่ครับเราเริ่มจากวัตถุดิบอะไรยังไงบ้างจนกว่าจะมาเป็นชุดสวยๆแบบนี้ครับแม่
แต่ก่อนนี้พวกเราปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง
เริ่มจากปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราทำกันอยู่แล้วปู่ย่าตายายนะ
แล้วครับแม่ที่ได้
สีนี้โดยมากนี่ทาง กองศิลปาชีพจะให้มา
ครับ
เพราะว่าสีเรานี้เป็นสีที่เคมีแต่สีตกไม่ได้มาตรฐาน
อ๋อก็มีการปรับ
ปรับ
ใช้เพื่อให้สีติดทนนานมากขึ้น
ค่ะ แล้ว ใช่ แล้วท่านก็ให้ พัฒนาชุมชน
ครับ
นะคะมาดูแลอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ตอนนี้พวกเราก็ทอ จนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ครับ
พระองค์ท่านรับสั่งบอกว่า ใครมีผ้าโบราณ เอาส่งไปประกวด อันนี้เป็นนโยบายของพระองค์ท่าน
ครับ
ที่แม่คิดเองนะคะอยากให้พวกเราสมาชิกทั่วภาคอีสานพัฒนาศักยภาพการทอให้ได้เนื้อผ้าให้ได้มาตรฐานให้กว้างลึกอะไรต่างๆตามที่ท่านกำหนดนะคะสีลวดลายอะไรต่างๆเราก็เป็นการแข่งขันกัน
อืม ครับ ครับ
โดยประกวดผ้าไหมแต่ละปี
ครับซึ่งปัจจุบันนี้ ที่ผ้าอำเภอนาว่านะครับได้ถูกนำมาใช้เป็นนาหว้าโมเดลด้วย
ใช่ค่ะ
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ผ้าของนาว่า
โอ้ยภูมิใจที่สุดเลยค่ะ
ครับ
ภูมิใจเพราะว่า ช่วงนี้พระองค์หญิงท่านเสด็จมาเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคม
ครับ
พระองค์ท่านรับสั่งกับแม่บอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเป็นคนดูแลและสานต่อของสมเด็จย่าแค่นี้แม่ก็ปลื้มสุด
อื ม โอ้โหความรู้สึกวันนั้นเป็นยังไงครับ
โอ้ยตื้นตันน้ำตาค่ะคนแก่ยิ่งน้ำตาร่วงเร็ว <laughs> มันตื้นตันใจ
ครับ
ที่ทำให้แม่แม่แม่พูดได้เต็มปากเลยจากยากจนมุงแฝกมุงอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มองหาไม่เจอมีรถมีอะไรต่างๆลูกหลานของสมาชิกทุกคน
ครับ
ได้เรียนเป็นแพทย์เป็นครูเป็นทหารเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะ
อืม ครับ ภาพชีวิตเราก็เปลี่ยนไปดีขึ้น
เปลี่ยนไปค่ะค่ะ
แล้วในอนาคตผ้าของนาว่าเนี่ยจะไปสู่ระดับโลกด้วย คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันไปอยู่แล้วค่ะคือพระพันปีหลวงเสด็จที่โซเวียตอเมริกาหรือที่ไหนฝรั่งเศส
ครับ
นำผ้าของพวกเราไปแล้วอีกอย่างหนึ่ง กองศิลปาชีพสวนจิตนี่ถ้าจะสั่งมาโดยตรงนะคะให้เราทอโดยตัดตัวอย่างที่เขาสั่งมาให้เราทอ
ครับ
ถ้าเผื่อชิ้นไหนที่จะทางต่างประเทศเนี่ยเขาสั่งนะคะเขาจะตัดตัวอย่าง ท่านจะย้ำบอกว่าให้เนื้อให้แน่นให้อะไรนี่ท่านจะบอกมาเป็นระยะหลังจากนั้นพวกเราก็
ครับ
ทำมาตลอด
อืม ครับ สุดท้ายนี้อยากให้คุณแม่ฝากถึง อ่า รุ่นลูกรุ่นหลานที่จะมาสืบสานต่อในการทอผ้านาว่าหน่อยครับคุณแม่
อันนี้ ดีค่ะเพราะว่าแม่นี้สอนนักเรียนเอาเข้าโรงเรียน
ครับ
ค่ะทั้งโรงเรียนประถมมัธยม โดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้นาว่านี่ สมาชิกก็รุ่นสาวน้อยลงทุกวัน
สาวน้อย
แต่ถ้าเรือนี้เขาจะเด็กๆขึ้นมาเราก็ปลุกเด็กขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
ครับ
โดยที่แม่แล้วก็พ่อแม่เขา สอนทายาท แล้วเด็กๆนี่ทำได้ดีค่ะ
ครับ อืม
ทำได้ดีมาก
ครับแม่
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าได้ความรู้ตั้งแต่เริ่มจัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้เลย
ค่ะ
จนถึงมาเป็นนาหว้าโมเดล และผ้าของนาว่าก็จะไปสู่เวทีโลกด้วยนะครับคุณแม่
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณแม่ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการรอบภูมิภาคสัปดาห์นี้นะครับ สามารถติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมจักรพันธ์จักรพลและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับแม่ครับ